เนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดเพิ่มเกี่ยวกับขุนแผนที่ผมลงข้อมูลไปวันก่อน ที่ผมลงไปสอง อี พี และทีเนี้ยผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมกระแสตอบรับคนถามมาเยอะขนาดนั้น พอทุกคนเข้ามาดูคลิปกันแล้วก็มีแต่คน inbox เข้ามาถามผมเต็มไปหมดเลย คือต้องพูดอย่างนี้ขุนแผนรุ่นเนี้ยผมอ่ะได้ช่วยพระครูอ่ะทำไว้นานมากแล้ว มันก็สิบปีแล้วใช่ไหมตามที่ผมเล่าไปในคลิปเลย คือทางผมอ่ะก็รับหน้าที่ไปปั๊มไปผลิตอะไรให้เรียบร้อยนั่นแหละ ผมก็เลยรู้เรื่องขั้นตอนในการทำทั้งหมด คืองานอ่ะมันอาจจะไม่สวยมาก เพราะว่าในสมัยนั้นเราเป็นเด็กเนาะ แล้วเราก็อยากทำด้วยตัวเราเองทั้งหมดอ่ะ พระรุ่นเนี้ยเราทำการปั๊มกันขึ้นมาเองใช่ไหม สูตรมวลสารทั้งหมดอ่ะเราเป็นคนคิดขึ้นมาเองหมดเลย ทีเนี้ยมันก็มีอยู่เรื่องนึงก็คือ ตอนที่ทำอ่ะเราก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะชื่อเจ้าอไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันก็มาช่วยเราดูแลงานนั่นแหละ แต่มันก็เป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องพระหรอก แต่มันก็อยากช่วยเราเนาะ ก็ทำทำกันไป การทำพระผงอ่ะมันต้องใช้กล้วยน้ำว้าในการผสานผสานเนื้อนะ ทีนี้เราก็ไม่อยู่บ้างเราก็โทรสั่งมันบอกว่า เอ้ย ถ้ากล้วยหมดอ่ะมึงไปซื้อด้วยนะ คือข้างๆอ่ะมันก็จะมีร้านผลไม้นะเขาก็จะมีกล้วยน้ำบงกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไร กล้วยมันก็หมดตอนนั้นอ่ะ มันก็ไปซื้อให้ ก็ไม่รู้มันซื้อผิดหรือว่ามันไม่รู้จักกล้วยก็ไม่รู้ มันก็ไปซื้อมาเป็นกล้วยหอม กล้วยลูกใหญ่ๆอ่ะ <laughs> ยาวๆอ่ะ เออ มันก็ไปเอากล้วยหอมมาตำไปทั้งนั้นอ่ะ ก็ใช้กล้วยหอมมาแหละตำพระ มันเลยจะสังเกตว่าบางเนื้อมันจะดูผิวรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมันแห้งๆ บางผิวแก่น้ำมันตังอิ้ว บางผิวเนื้อหนึบนุ่ม นั่นแหละ ที่มามันเป็นอย่างนี้ เพราะบางทีอ่ะ ไปเอากล้วยหอมมามั่ง เดี๋ยวก็ใส่ตังอิ้วเยอะไปมั่ง เดี๋ยวก็ใส่มวลสารผงพายเยอะไปมั่ง เดี๋ยวก็ใส่ปูนเยอะไปมั่ง คือเราอะทำงานตอนนั้นอะเราก็ไม่ได้เป็นแบบโรงปั๊มพระมืออาชีพเนาะ เราก็อยากทำอะอยากทำด้วยตัวเองอะเพราะอยากทำให้มันขลัง